บุญและบาปบ่มีผู้ใดจับใส่มือผู้ใดได้เด้อ เออ นั่นแหละเฮ็ดเอาของไผของมันเนาะ บุญกับบาปบ่มีผู้ใดจับใส่มือผู้ใดได้ดอก แล้วก็มันก็บ่ได้เป็นไปที่ผู้ใดที่สาปแช่ง ให้ชิบหายตายหงตายห่าก็บ่ได้เป็นไปตามนั้น แล้วก็บ่ได้สำเร็จเป็นไปตามพรว่าผู้ใดสิให้พรให้เจ้าสำเร็จเด้อให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ให้สำเร็จอันนั้นอันนี้ก็บ่ได้เป็นไปตามที่ผู้ใดสิสาปแช่งหรือให้พร เป็นไปตามเฮากระทำเอง อยากเป็นผู้มากมีบุญ อยากเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดช เออ ก็อาศัยการกระทำของเจ้าของเองเด้บ่ได้เป็นนำประว่า พรสวรรค์เด้ <laughs> แต่ผู้ใดสำเร็จอันนั้นอันนี้มากก็ว่า เขามีพรสวรรค์ก็ว่าเด้ ถ้าพวกบ่สำเร็จแสดงว่ามันมีพรนรกเนาะ <laughs> ถ้าพวกบ่สำเร็จพวกคนบ่ดีจังซี่ แสดงว่าพรนรกให้เขา ส่วนผู้สำเร็จเอิ้นว่าพรสวรรค์ เห็นว่าตาสิน คนไปหาโยน โยนความผิดโยนความถูก หาโยนสิ่งต่างๆให้กับพรสวรรค์พรนรก มันบ่ได้เป็นไปตามไผสาปแช่ง การกระทำของเฮาต่างหาก ความสำเร็จก็เป็นไปตามกระทำของเฮาต่างหาก นั่นแหละสร้างเอาเฮ็ดเอาเด้มันจังได้ พวกอัน เรียนหนังสือเก่งหรือว่าสำเร็จมันนั่นนี่ หรือว่าเพิ่นไป คือคือพระเพิ่นเป็นผู้มากมีบุญจังซี่ เพิ่นก็ไป เดินธุดงค์จังซั่นจังซี่กว่าเพิ่นสิสำเร็จมาได้ อันผู้เว้าว่าอัน เป็นนำเพิ่นมีพรสวรรค์มาแล้วเพิ่นมีบุญจังซั่นจังซี่เจ้าของก็เฮ็ดเอาได้เด้หั่นนี่ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเอา เจ้าของหังยากแต่นำกิเลสยากตั้งแต่นำความอยาก ยากแต่นำตัณหาอุปาทานของเจ้าของเอง แต่เห็นผู้นั้นผู้นี้สำเร็จขึ้นมาอู้สะออนเพิ่นเนาะอะไร คนคือกัน มีแข้งมีขามื่นกินข้าวกินน้ำทอกันอยู่ หังบ่เฮ็ดเอาแต่เขาส่วนมาวัดก็ว่ายากก็ว่า <laughs> ยาก แต่เขาส่วนไปหาปูหาปลาตึกแหเล่นไพ่ไฮโลบ่ยากจักเม็ดเลยบ่มีหยังของค่า และหลายๆคนที่โทษสิ่งต่างๆแต่ก็พวกอาศัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จังสิ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลอันนั้นอันนี้ให้ผู้ใดก็อ้อนวอนขอร้องเป็นตัว ผู้ใดก็ขอเป็นเบิด แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเหล่านั้น เสกสรรดลบันดาลความสำเร็จให้ทุกคนใด นั่นแหละ บ่มี บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเสกสรรดลบันดาลอิหยังให้ผู้ใดใด มีแต่เฮาเฮ็ดเองทั้งนั้นแหละ เออ ฉะนั้น คนที่สำเร็จ หรือว่าสำเร็จพระอรหันต์ สำเร็จหน้าที่การงานไปโดยดีจังซี่ มันได้มันบ่ได้แปลว่าเขามีพรสวรรค์เด้ มันแปลว่าเขามีศรัทธาในตัวเขาเองแล้วเขาก็มีความเพียรมุ่งมั่นในสิ่งที่เขาปรารถนา แล้วเขาก็เพียรพยายามที่กระทำไปจนถึงจุดหมายของเขาได้ มันบ่ได้เป็นไปตามพรสวรรค์ เออ และคนที่สำเร็จได้เพราะว่าเขา มีความเพียรและความพยายาม อยากเป็นผู้มากมีบุญก็เฮ็ดเอา เออ ให้ทานรักษาศีลซอยเหลือเพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย เฮ็ดเอาอยากเป็นผู้มีบุญญาฤทธิ์ เอออิหยังก็สร้างสู่บุญญาฤทธิ์บ่ได้อิทธิฤทธิ์ก็สู่บุญญาฤทธิ์บ่ได้ ฤทธิ์แบบใดก็ตาม สู่บุญญาฤทธิ์บ่ได้จักอย่างเพราะว่าบุญญาฤทธิ์ เกิดจากทานจากศีลจากเนกขัมมะเกิดจากปัญเกิดจากบารมีสิบนั่นเอง มาร่วมตัวกันแล้วเอิ้นว่าบุญญาฤทธิ์ เว้าหยังขึ้นก็เป็นจริงตามนั้นสำเร็จตามนั้นบุญญาฤทธิ์เพราะว่าเขาเฮ็ดมาก่อน เออ ส่วนพวกบ่เฮ็ดเอาน่ะมันสิไปปรารถนาหยังสำเร็จได้คำว่าปรารถนาของคนทั้งหลาย ผู้บ่ฮู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าอัตตหิอัตโนนาโถนั่น ขอเอา ขอจากงูคือนาคนั่นแหละขอจากงูงูตาแหงูปลาใส่เดือนนั่นแหละนาค ขอจากผี ผีอย่างมันต่ำกว่าคน มันจะไปดันดลบันดาลอย่างผู้ใดใด ขอจากเทวดาเทวดาเขาเหม็นสาบมนุษย์เหลือเกินเขาจึงได้ยังสิมาใกล้ เออมันเหม็นคักก็คนตายเน่า นี่ธรรมดาบ่ นั่นแหละ ความสำเร็จต่างๆขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเฮา กับความตั้งจุดหมายเอาไว้เอิ้นว่าปณิธาน อยากสำเร็จอันนั้นอันนี้ก็ตั้งปณิธานเอาไว้ อยากเป็นครูจังซี่ก็เรียนหนังสือเอา ขยันท่อง มันเป็นแค่สูตรสำเร็จ ว่าถ้าท่องหนังสือได้จำได้มันก็ไปสอบได้ทั้งตัวอยากเป็นครูก็ดี มันเป็นของมีหลักสูตรซึ่งเป็นแค่ใส่ความจำผู้ใดจำดีกับผู้นั้นได้ นะบ่ได้คือธรรมะเด้ ธรรมะ สละออก ทานคือการสละออก เพื่อให้ถึงจุดสูงสุดคือความปล่อยวางนั่นเองสูงสุดของธรรม ธรรมะก็คือ สัจธรรมความจริงทั้งเบิด ทั้งโลก แล้วก็เหนือโลก ที่เอิ้นว่าโลกิยสัจจะและโลกุตระสัจจะ จังซี่ ฉะนั้นผู้ใดอยากพ้นทุกข์ เอิ้นว่าผู้มีบุญ ก็สร้างเอาที่ให้ทานรักษาศีล มาเพียรห้าภาวนาเอา สำหรับ ฆราวาส คฤหัสถ์ทั้งหลายแหล่ ก็มีทานมีศีล และมีภาวนา ทานเป็นเบื้องต้น ศีลก็เป็นบางการภาวนาก็เป็นบางคาบ สำหรับผู้เพิ่น ตัดขาดภายนอกออกแล้ว แต่ว่าใจอาจจะมีจังซี่เพิ่นก็ศีลสมาธิและปัญญาเนี่ย ของเพิ่นนั้นมีอยู่แล้วล่ะ อยากมีก็รักษาเอาแล้ว ทานก็ดีให้เอา ซอยคนเอา ศีลก็ สมาทานเอาเป็นบางการบางเวลาเอา เพราะว่าเฮา คนที่ที่พุทธเจ้าเพิ่นเทศไว้ เออหนทางแห่งฆราวาสเป็นหนทางที่คับแคบ มันก็จริง ส่วนภิกษุเป็นผู้ขอกินขอทาน เออ ขอทานแต่ว่า กมาเพื่อสิบำเพ็ญเพียรทั้งหลายนั่นแหละ นั่นแหละเพิ่นจังให้ มีศีลมาก คือข้อบังคับ บ่ให้มันคือกันกับฆราวาสพระนั่น เพิ่นบ่ให้ซื้อเลข เพิ่นบ่ให้ประจบประแจงฆราวาสจังซี่เบี้ยแข้งเบี้ยขาประจบประแจงหาลาภหาสักการะ หาให้คนมาศรัทธาเจ้าของทั้งๆที่เจ้าของบ่มีดีอีหยังเลยจังซี่ เยอะแยะ ย่านแล้วเขาบ่มาเขามาให้กินเฮ็ดไปตามใจเขา เออ เขาบ่ฮู้จักผิดฮู้จักถูกอิหยังเด้ภาษาบ่แม่น ผู้รู้ เออเฮ็ดไปตามเขา นะ แต่ของตัวเองอ่ะ บ่เป็นปัจเจกชนบ่ศึกษาธรรมบ่ศึกษาวินัยเออพระวินัยได้รักษานักบวช เออนั่นแหละศีลกับสิกลับมารักษานักบวชของนักบวชเอง เออ พูดตรงโดยธรรมคือเอาธรรมเป็นใหญ่พูดไปโดยสัจจะ บ่ต้องบ่แม่นว่าเอาธรรมน้อมเข้าไปหาคนเพื่อให้แลกลาภสักการะเด้ ส่วนมากครับ มิตรญาณเขาบ่ศรัทธาเจ้าของย้านเขาบ่เงินมาให้ย้านเขาบ่มาหา จังซั่น นั่นแหละเอิ้นว่าพวกนี้เขามาทำลายธรรม เพื่อสิแลกเงินทองชื่อเสียง เกียรติยศ บ่ได้คือผู้ ถิ่มเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเพื่อแลกธรรมเด้คนละเรื่องกันเลย นะบ่ได้เฮ็ดนำพวกเจ้าเด้อ ศรัทธาในตนเองศรัทธาคำสอนพระเจ้า แสงสว่างของชีวิตเฮาก็คือศาสนธรรม เดินตามธรรมนั่นเอง ปฏิบัติปฏิปทาตามธรรมนั่นเองเอาธรรมเป็นใหญ่ นะถ้าบุคคลผู้ใดเอาธรรมเป็นใหญ่ที่ปลอดภัยจากวัฏสงสาร อันอกุศลกรรมให้ผลเพราะว่าอย่างถ้าเอาธรรมเป็นใหญ่แล้วมันก็บ่เฮ็ดตัวอกุศลกรรมทั้งหลาย ธรรมนั้น ไผสิเห็นดีหรือบ่เห็นดีนั่นก็ตามบ่ได้เป็นไปตามที่มตินิยมเห็นชอบของบุคคลหมู่มาก คนบุคคลหมู่มากแม้นสิมากปานใดก็สร้างถ้ายังมีกิเลสตัณหาอยู่ย่อมมากและกระทำไปตามกิเลสตัณหาของเจ้าของเองหมู่พวกเจ้าของเองพรรคพวกเจ้าของเอง เป็นไปจังซั่นแต่ว่าถ้าผู้ใดเอาธรรมเป็นไงย่อมบ่เห็นแก่บุคคลหมู่มากมากก็สร้างถ้ามากด้วยกิเลสตัณหาบ่เห็นนำบ่เอาตาม บ่ได้เป็นไปตามมติที่นิยมเห็นชอบของบุคคลผู้ใดใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเป็นไปตาม พระธรรม ที่พระพุทธเจ้าสอนพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบังคับไว้ บ่ให้เฮ็ดนอกลู่นอกทางจังซั่นเอง แต่ผู้ใดปฏิบัติได้ ก็เป็นผู้รู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละ เป็นวิญญูชนเป็นปัจเจกชน ส่วนภิกษุทั้งหลาย ต้องศึกษาธรรมวินัย ก็ เมื่อรักษาธรรมวินัยได้แล้ว ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลที่รักษาดีแล้วเนี่ย หรือเอิ้นว่าธรรมรักษาบุคคลผู้นั้น นั่นแหละผู้ใดอยากเป็นผู้มากมีบุญก็เฮ็ดเอา มันบ่ได้เป็นไปตามไผสาปแช่งมันบ่ได้เป็นไปตามไผให้พร มันบ่ได้เป็นไปตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่าศักดิ์สิทธิ์น่ะแปลว่าสำเร็จ ถ้าเฮาเฮ็ดอันใดอันหนึ่งสำเร็จขึ้นมาก็อันนั้นแหละเอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดก็เคยขอมาแล้วแต่ว่าบ่เคยได้ดอก ถ้าได้บ่มานั่งอยู่นี่ดอก มันตายไปแล้วเพราะหยังบางที่ศูนย์ให้คนก็ขอเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาเขาเด้เนาะ แม่นว่ายายบัวใส ศูนย์ให้เขาไปขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาให้ก็มี บัดนี้ก็จะคิดว่าได้ผู้อื่นก็สิบ่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาเฮาคือกันเนาะถ้ามันเป็นไปจังซั่นเบิดมันตายเบิดแล้วผู้ใดก็เคยขอให้นั่นขามึงตายชิบหายไว้ปวงโอ้ยเทวดาเอ้ยมึงเบิ่งแน่ว่ะเนาะ ถ้ามึงตกนรกมักใหม่ซั่นแต่ของกำลังใหม่บึ้มบึ้มอยู่ในนรกบ่ฮู้เมื่อสิ่ง ใหม่อยู่เนี่ยใหม่อยู่ใน เออเลือดเต้นหัวใจเต้นบักแห้งๆหน้าแดงหน้าดำแสดงความเป็นผีออกมาล่ะ เออรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนเด้ ธรรมดาบ่ ตาดูนตาแดงขึ้นโลดละนั่นว่ายายเหล็ก นั่นละผี นั่นละเบิ่งเจ้าของนั่นละผี เวลาสูนขึ้นมาตาดูนตาแดงขึ้นมา เออ จากน้อยๆง่อมๆแง้มๆใจบักใหญ่ตัวน้อยคือเก่าละคำแอวรักจ๊อกขึ้นกำกำปั่นใส่โอ้ยอยากหัวเด้ <laughs> นั่นแหละผีนั่นแหละอสุรกายคือไว้ เออ นั่นใดที่เฮาโกรธเกลียดเคียดแค้นเขานั่นแหละ จะคิดว่าเขาสิเป็นหยังเด้แต่ของได้เป็น เออ มันเป็นจังซั่น นั่นแหละ บาปและบุญบ่มีผู้ใดจับใส่มือไผใด คนผู้นั้นต้องเฮ็ดเอาเองกระทำเอาเอง อยากเป็นผู้มากมีบุญ ก็เริ่มต้น ตั้งใจ โดยการตั้งปณิธานในใจของเจ้าของเอาไว้ เออ เราจะไม่ทำร้ายให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน เราจะไม่เบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งมีได้รับความเดือดร้อน นี่คือตั้งใจไว้ เออ ด้วยกายด้วยวาจานะ มาตั้งใจไว้จังซี่แล้วก็เพียรพยายามคุ้มมัน คุ้มกายและวาจานะบ่ให้มันเป็นไป เมื่อคิดดีแบบนี้แล้ว แต่ของเองก็ปลอดภัยผู้อื่นเองก็ปลอดภัยเนี่ยมันสิมีโรคมีภัยมาจากไส ก็ในเมื่อรักษาตนเองได้ก็การรักษาตนเองก็เท่ากับการรักษาผู้อื่นการรักษาผู้อื่นก็เท่ากับการรักษาตนเองนั่นเอง นั่นแหละเรื่องสำคัญ นั่นบ่ยิ่งสิน รักษาเจ้าของได้ก็รักษาผู้อื่นคือกันเด้ ไปทำลายผู้อื่นก็คือทำลายเจ้าของคือเก่าเนาะ คิดเบิ่งดีๆเด้อ บ่ว่าตะกบตะเขียดได้สิบอกให้ <laughs> เออส่วนมากก็เข้าใจว่า เฮาคิดว่าตะคนเฮาบ่ได้คิดว่าสัตว์อื่นๆเด้ แต่กี้เฮาบ่เคยมีความคิดในในเรื่องความสะเทือนใจเกี่ยวกับการจี้ปูจี้ปลาดอก เออตึกแหได้ก็โยนเข้าไฟโลดดินดงๆบ่ได้คิดพ้อได้ว่าความเจ็บปวดของเขาเป็นอย่างไร แม่นบ่เนี่ยสิน บ่ได้คิดพ้อเลยดิ เอ้า มันดิ้นออกมาทุบมันซ้ำมันฟงออกมาจากไฟอืมปวะใส่หัวมัน <laughs> อาทิตย์ใส่ไฟอีก ถ้าเรามีคนมาขี่เฮาลองเบิ่งเนาะมันเป็นไดฮึ <laughs> เออมีสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งหาคนกิน เนาะคือคือเฮาหาปลากินนี่นะ พวกเจ้าสิว่าเป็นจังไดสิบ่แล่นหูลับตับใหม่คือกันบ่ <laughs> สมมติเขาคุบได้จังซี่เขาก็หาขาเปาะไว้ใส่ของเนาะ แม่นว่าเจ้าว่า เออ สิคิดจังไดฮึ อย่าลืมเด้เจ้าของสิเด็กผู้ใดก็สร้างถ้าบ่พ้นนะ ฆ่าไว้เท่าใดได้ไปเท่านั้น เจ้าฆ่าแมงกินูนมาเป็นล้านๆนะแต่เจ้ายังบ่พ้นเจ้าก็ต้องเป็นแมงกินูนเป็นล้านๆ เจ้าก้อยกุ้งเท่าใด เจ้าต้อยก้นหอยเท่าใด นั่นแหละฉะนั้น ถ้าเฮามาคิดถึงสิ่งที่เฮากระทำมาแล้วเป็นตาตกใจเด้ โอ้ยตายละกูบัดนี้เนาะ ขัวตะแกนเท่าใดยายเย็น กำใส่มือย่างกินอ้อมบ้านจังซี่นั่นมันเป็นการกินด้วยความเมามันสนุกสนานเด้อันนั้น ต่อยก้นหอยเท่าใด เออ เป็นสั่น ฉะนั้นทุกๆคนที่บ่เคยทำผิดที่บ่เคยทำบาปบ่มีจักคน ฉะนั้นเฮาจงทำบุญหนีบาป เออ บาปกับบุญคนละกระเป๋ากันเด้อ เออ เจ้าเฮ็ดบุญอันนี้ไว้เนี่ยมันก็เป็นอีกกองหนึ่งเฮ็ดบาปไปอีกกองหนึ่งเด้ มันบ่แม่นเอาไปของไปแลกกันได้เด้อคนละเรื่อง เออเพียงแต่ว่า ถ้าเฮาทำบุญมากขึ้นหลายกองกองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเกิดความเคยชินในการนึกถึงบุญจังซี่เออ ตัวนี้ยังคือเก่าหนา ตัวนี้ยังยังคือเก่าเออ จนกว่าว่า สิสำเร็จพระโสดาบันขึ้นไป พวกนี้จังสิ ตัดขาด จากอบายภูมิเด้ อ่าเรื่องโสดาบันขึ้นไปเออ ชดเชยได้ แทบสิทั้งเบิดแต่ว่าบ่เบิด นอกจากอรหันต์เท่านั้น เออบ่กลับมาเกิดอีกเท่านั้น เออ ประเภทที่ว่าบ่ต้องกลับมาเกิดอีก หลังจากชาตินี้ไปแล้วมีอนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้นเออยังต่ำเอาอนาคามีเด้อ ถ้าโสดาบันยังต้องได้กลับมาเกิดอยู่แต่ว่าบ่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานบ่ได้เป็นเปรตบ่ได้เป็นอสุรกายแต่ว่าได้รับเศษกรรมที่เรากระทำเอาไว้ เจ็บไข้ได้ป่วย อ่า เป็นจังซั่น มีการเจ็บไข้ได้ป่วยหิวกระหายเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่ แต่ว่าบ่ตายเด้ เอาอยู่หั่นล่ะจนเบิดอายุ ทั้งบ่ได้ไปเกิดเป็นแมงจุนูนในหลายๆล้านตัวดอก บ่ได้ไปเกิดเป็นหอยในหลายๆแสน บ่ได้ไปเป็นดอกก็ได้รับความเจ็บปวดการป่วย ต่างๆได้รับ สิว่าอิหยังแต่ขนาดพระโมคคัลลาหอได้ตัว เออก็ยังได้ หอลงมาให้เขาขาจังซั่นล่ะนี่คือเศษกรรม ถ้าเฮาคิดถึงแล้ว โอ้ยมันธรรมดา นั่นแหละ เลยขึ้นมาเป็นวัตถุอย่างได้แต่ผู้ใด ทำอารมณ์บ่ดีแล้ว หมายถึงมีความรู้สึกบ่ดีศูนย์เครียดทั้งคนพวกนี้พอดีมันแค้นอึกอักตายเข้าไปในหันทิพย์เออลงนรก นรกอเวจี ใหม่ยังรุนแรงแหละบัดนี้จังคอยไต่เต้าขึ้นมาเด้บัดนี้ เออไต่เต้าขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมา ถ้ามีวันสำคัญ นะก็คือเขาอุทิศบุญไปนี่จังคอยได้เลื่อนขึ้นมาใหม่ก็มีคือกันแหละก็พวกติดคุกเออวันพ่อเออเขาก็อภัยทานให้ จากโทษประหารชีวิต ก็กลายเป็นติดคุกตลอดชีวิตจากตลอดชีวิตโอ้ก็อภัยโทษให้ห้าสิบปีมั่ง วันนั้นวันนี้คือกันแหละครับพวกเข้ามาทำบุญวันพระ เนาะอุทิศบุญให้ผู้นั้นผู้นั้นเออเขาก็คอยลดขึ้นมาคือกัน มาต่างกัน ลักษณะนั้นแหละ มันเป็นตะมันมาอยู่ได้มาภาวนา มันหูจักสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดไว้จักว่าล่ะนี่แหละภาวนาที่ว่าหูผลของกรรมหูเหตุแห่งกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ เข้าใจบ่ยาลาตี เท่าไรแล้วเจ้าขาหอย <laughs> จื้อได้บ่ล่ะ จื้อบ่ได้เด้เนาะ สมมุติว่ามีคนไปฟันก้นเจ้าปกจังซี่เจ้าคิดวางใด <laughs> สมมุติว่าเป็นเขียดได้วันนี้เป็นกบจังซี่ เนาะจับแอวมันไว้ก็ทุบหัวปั้ว สักแดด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 เข่าเนาะดิ้น หงายขึ้นมาพาออกเอาขี้ออกก่อนเนาะ เจ้าก็เฮ็ดจังสั้นตัวแม่นบ่สั่น แต่ท่านแล้วเออเจ้ามันมาเด้อเจ้า <laughs> ผู้ใดก็เคยเฮ็ดเบิดล่ะอยู่นี่บัดนี้ บัดนี้พวกสอนฮวกมากก็บีบกีโฟมันแตกป๊อกแตกป๊อกเนาะ เห็นว่าล่ะ เขาบีบพวกเจ้าเบิ่งดูกินอิ่มๆสองแกนๆเนาะ ไล่ออกมาบีบแตกป๊อกแตกป๊อก พวกเจ้าสิคิดว่าจังไดเอ้า <laughs> มีความรู้สึกเจ็บปวดบ่คิดว่า <laughs> มีเพิ่ม <laughs> บ่ใครแม่ มันว่าได้บาปหลายปานใดดอกเออพ่อกับแม่มันบาปหลายกว่าอยู่ <laughs> มึงก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลยเด้อ <laughs> มึงก็อ้างแหละโอ้ยอาจารย์บ่บ่บ่ฆ่าสัตว์เด้อ <laughs> เลี้ยงไปเลี้ยงมาเอา <laughs> ใจสั่น อะไรแต่เฮาคิดถึงสิ่งที่เฮากระทำไปแล้วโอ้มันเสียวสันหลังเด้ แค่ในเมื่อเฮาเชื่อมั่นในสิ่งที่เฮากระทำอยู่เดี๋ยวนี้ภาวนาอยู่เดี๋ยวนี้ มันเสียวสันหลังเด้ โอ้โหกูถ้ากูบ่รอดกูได้ไปเป็นเบิดทุกทั้งหวกเป็นหวกอีกเท่าใดเป็นล้านๆเนาะ แล้วจะละดีย่ำสอนมันขนาดโอ้ยบ่มีแม่มันไปใส่เบิดว่า <laughs> ถ้ามองได้ได้ดีแต่บ่ปากได้อึ้งอักอักเอาผู้เดียวเนาะ <laughs> สัวเขาพร้อมบ่มีทั้งนี้ก็ว่าเด้ <laughs> ตั้งแต่สัวเข้าไปเอาผู้เดียว <laughs> เรื่องสั้นแล้ว ฉลาดฉลาดได้ทำบาป <laughs> ไม่ใช่แล้ว และฉะนั้นวิธีของเฮาในการ ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลเป็นการหนีบาปได้ ได้ดีที่สุดคือการพยายามนึกถึง ทาน คำว่านึกถึงก็คือกรรมฐานสี่สิบอย่างล่ะเอาอันใดอันหนึ่ง ใน กรรมฐานที่สิบอย่างเอาอนุสติสิบอย่าง จะเป็นเบื้องต้นไว้ก็คือพุทโธนั่นเอง บริกรรมภาวนาคิดถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้ ที่เป็นการทรงอารมณ์ได้ดีที่สุด บางที่เจ้ากรรมนายเวรมันมาเห็นเฮาจังซี่ ในขณะที่เฮากำลังทำความนอบน้อมพระเจ้า จิตเป็นบุญเป็นกุศลหรือเขาได้บุญจากเฮาเขาอโหสิ ก็หายไปขาดไปดอก นั่นแหละเป็นสั้น สมควรละบอกให้เฮาสิไปคิด ศูนย์ผู้นั้นเครียดผู้นี้สั่งผู้นั้นผู้นี้เป็นนั่นนั่นนี่อยากให้เป็นนั่นสั้นจังสี่ เออ ฉะนั้นสิ่งที่นั่นก็คือสวดมนต์ไว้ ท่องคาถาไว้เด้อ คือทำความเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าไว้นั่นแหละนมัตถุพุทธานังไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ยเอาตัวนี้ ถึงว่าบุคคลใดก็ตาม ที่ทำความเคารพนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้าอยู่นี่บุคคลผู้นั้นจะได้รับการอารักขา จากเทวดาจากพวกยักษ์ พวกยักษ์มาประทาน มา เอา ความเคารพนอบน้อมบอกพระพุทธเจ้าว่าสาวกทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณี คฤหัสถ์ทั้งหลาย ถ้ากล่าวคำใดสิถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเข้ากับผมทั้งหลายที่เขาไปรักษาเอง เมืองอาตานาเป็นสวรรค์ พวกนี้ยักษ์ ยักษ์ก็แปลว่าผู้มียศ บ่แม่นยักษ์กินคนเด้ มันเป็นอีกเมืองหนึ่ง <laughs> เป็นผู้มียศ ลักษณะนั้น ฉะนั้นผู้ใดที่ทำความเคารพนอบน้อมอยู่นั่นนะจะได้รับการอารักขา จากเทวดานั่นเอง มันเป็นตะวาอยู่เด้มันคุ้มค่ากระดอกไหม ภาษาวาทำง่ายๆหนึ่งไหมเนาะ ยังบ่ย้ายว่าใส่ ดีก็ไปอ้อมบ้านเบาพื้นคนเด้เนาะ เออ นั่งนั่นนั่นนั่งนั่นนี่หนีบ่พ้นในการเบาพื้นคน <laughs> นั่นว่าล่ะ จะซักสั้นแล้ว ถ้าส่วนกันเว้าเรื่องบุญมันไข่อยู่เด้ อืม สนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุดเออดีอันนี้ ฉะนั้น จงพยายาม คิดถึงสิ่งที่มันเป็นบุญไว้มากที่สุดเด้อเพิ่นว่าให้มันชิน การที่เกิดความเคยชินนั่นแหละ เวลาเฮาเข้าสู่ที่ขับขันบุญสิร่วมโตกัน เออ เฮาสิโอ้เอตกใจจังได๋ก็สร้าง แต่ว่าเฮาสะสมในความคิด เกี่ยวกับเรื่องบุญเกี่ยวกับธรรมะไว้นี่ บุญนั่นแหละ สิแผงฤทธิ์เกิดอานุภาพปกป้องคุ้มครองเฮาเอง แม่นตายก็สร้างบุญตัวนั้นสิอุ้มไปเองดอก แต่ว่าสำคัญที่สุดคือการสะสมในแต่ละมื้อนี่เด้อ เออ สำคัญที่สุดนี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ เพิ่นเอิ้นว่าฝึกจนจิตเป็นเอง มันสิเป็นเอง ในขณะที่เฮาตกใจนั่น เฮาสินึกหยังบ่ออกเลยตกใจโอ๊ะขึ้นมานี่นึกหยังบ่ออก เออนั่นแหละจังว่าบุญสิรองรับในขณะนั้น เฮ็ดให้เฮาแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นจังซั่นบุญร่วมโตกันเป็น เจ้าขอให้พวกเจ้าทั้งหลายนั่น คิด คิดถึงบุญให้มันได้ แต่ละมื้อแต่ละเว้นสะสมไปสะสมไป เห็นว่าคนที่ตาย มันบ่มีแนวคิดซอยเจ้าของเอง ก็คืออีอีขี้ร้ายอีกายอ่ะ ทางหมอก็ซอยบ่ได้ทางคนก็ซอยบ่ได้เราเฮ็ดจังได๋ซั่นตัวเองต้องพึ่งตัวเองเด้เออเอาวะกูก็ลองเบิ่งกูบ่มีหม่องสิว่าอีกแล้วก็ว่าไปว่าไป เออ จิตมันร่วมซี่จิตมันร่วมมันก็เห็นสิ่งที่เป็นพิเศษแปลกประหลาดความรู้สึกมันขาดหายออกไปเลยเห็นบ่ล่ะ โรคภัยมันก็เศร้าเองนั่นแหละอานุภาพของบุญบุญญาฤทธิ์ละอันนั้นก็เลย เศร้าได้จังใดนะ พวกเฮาบ่ทันได้เจ็บบ่ทันได้ป่วยตัวฝึกไว้ที่ ฝึกไว้ นั่นแหละอานุภาพ ฉะนั้น แต่ละคนที่ว่าเป็นไปต่างๆนานา บ่ได้เป็นไปตามผู้ใดสาปแช่งให้ฉิบหายไหว้ปวงเอียงบ่ได้เป็นไปสำเร็จเป็นไปตามบุคคลที่ให้พรดอกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาเองเด้อ นั่นแหละ บ่เป็นตาประมาทบ่เป็นตาค้านเด้ มันบ่ยาราจี เจ้าอย่าค้านเด้ เอออย่างน้อยๆเจ้าก็ช่วงนี้เจ้าก็ตัดขาดจากอกุศลกรรมเด้นี่จะมานั่งฟังอยู่นี่คิดไปแน่ฟังไปแน่คิดไปคิดไปหายกากขึ้นจังหันมาฟังเนาะ มันก็ยังมาอยู่จักสามวินาทีอยู่ <laughs> จังซั่นกำลังเพลินไปนะ หายกากขึ้นหันปั๊บมาเออได้อยู่สามวินาที ห้านาทีไปแล้วสามวินาทีมา <laughs> จะอยากหัวเด้ <laughs> ขนาดนั่งอยู่นี่โตมันอยู่ซื่อๆเด้โตมันอยู่ในวัดนี่แต่ว่าใจมันไปอยู่หยังอยู่ทำผุน โอ้ยมันตาศูนย์คือหยังนี่ <laughs> แม่นว่าจะไปก็เลย <laughs> นั่นแหละ เอาสมาทานซะ